ชัยโย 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 วางศิลาฤกษ์ ปั้นพระอุปคุตเถระวัดจำบอน ตอกไม้มงคลนะ ขณะนี้มหาอุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นเจ้าภาพ กำลัง ร่วมกันนะครับตอกไม้มงคล วางอิฐเงินอิฐทองอิฐนาค เพื่อ วางศิลาฤกษ์สร้าง มหาเถระภิกขุ พระอุปคุตเถระ ไว้บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถวัดจำบอนนะฮะ ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ ได้มีเมตตาธรรม เจิมแป้งประแจะบริเวณหลุม แผ่นศิลาฤกษ์สร้าง พระอุปคุตเถระประดิษฐิตสถิตสถานหน้าพระอุโบสถ วัดจำบอนนะฮะ หลวงพ่อพระครูสุนทรสิทธิโกศล เจ้าอาวาสวัดห้วยฮีเถระภิกขุผู้มีศีลจริยวัตรที่งดงามอีกรูปหนึ่ง ซึ่งท่านมีพรรษา เยอะนะ วันนี้ก็ จะได้สรงน้ำพระธาตุด้วยประจำปีนะฮะ เมื่อวางศิลาฤกษ์เสร็จแล้ว ก็จะได้ร่วมกัน ถวายผ้าป่านะฮะสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ กราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อในเมตตาธรรมมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพยิ่งนะ ยกประเคนพร้อมกันนะครับต้นพระป่าสามัคคีสาธุ สาธุ สาธุอนุโม ทามิ
แอวไปทั่วไทยแอวไปกินไปเข้าไปด้วยกันภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานแอวไปกินไป เมืองเหนือมีดีที่แอวยังมีแหมหลายละปูนลำปางเชียงไฮ้ไปแอวเชียงใหม่พดแม่ห้องสอนไปแอวพะเยาพดออกเมืองงาวเมืองแป้เมืองลองพอเปิ้นแข่งเฮือน้ำนองที่จังหวัดน่านพองาจางดำเรื่องกินเรื่องแอวนั่นเอปีรับประการแอวเหนือแอวใต้อีสานแอวภาคกลางเฮาปากันไป แอวสุโขทัยไหว้พระรับพรขอโชคพิษณุโลกพระพุทธชินราชเมืองเพชรบูรณ์แวะจิมของกินมีตึงของฝากมะขามเปิ้นหวานขนาดพาทัดพาซ่อนแก้วบนดอยอันเปิ้นได้ไปเฮาบอดได้ไปไปดีไข่คอยวันหน้าจะขอไปก้อยไปแอวเลิงปอยกับไม้นานเอ ที่กินที่แอวมันมีปะเลอถมเทไว้ใจไปต้อยนันเอสนุกคาเฮ ไปตัวพี่นาน